โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่กิ้งก่าตัวเล็กกำลังลอกคราบอยู่ เป็นอย่างนี้ค่ะ อืม กิ้งก่าลอกลอกคราบนะคะ แล้วก็บอกว่ากิ้งก่านี่จะกินคราบที่ตัวเองลอกอะเป็นอาหารเสริมด้วย วันนี้กินด้วงตัวใหญ่มากเลย คือกิ้งก่าเนี่ยตัวเล็กแต่ด้วงเนี่ยตัวตัวปกติของด้วงอะค่ะ เมื่อเจออาหารขนาดใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวกิ้งก่ากินนะ